ช่วงค่ำที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีค่ะท่านก็ได้ออกรายการแถลงถึงผลงาน หกสิบ วันนะคะโดยชี้ให้เห็นว่าได้เร่งกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวการส่งออกภาคการเกษตรและท่านก็ยืนยันนะคะว่าจะไม่ยุบกอรมน ขณะที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมนั้นก็เตรียมที่จะเสนอเข้าสภาเดือนธันวาคมนี้เราไปดูบางช่วงบางตอนกันค่ะ
รายจ่ายนี้ชัดเจน
ครับ
นะครับคือเรื่องของค่าไฟ
ครับ
นะครับจากสี่บาทกลางๆมาเป็นสี่บาทสิบแล้วก็เป็นสามบาทจุดเก้าเก้า
ครับ
นะครับซึ่งมีการลดสองขยักนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการ บ่งบอกถึงวิธีการทำงานของรัฐบาลเราอะไรทำได้เราทำก่อน
ครับ
ถ้าทำได้อีกก็จะทำให้อีกก็จะทำเพิ่มเติมต่อไปไม่ต้องคอยให้เสร็จหมด
ครับ
แล้วค่อยทำ
รัฐมนตรีนะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุค่ะว่าการทำงานตลอดสองเดือนที่ผ่านมาไม่ได้อยู่แค่ในกรุงเทพอย่างเดียวแต่ว่าไปแทบทุกภาคโดยนโยบายลดรายจ่ายที่ชัดเจนก็คือเรื่องของค่าไฟจากสี่บาทกลางๆปรับไปเป็นสามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์นั่นบ่งบอกถึงวิธีการทำงานของรัฐบาลอะไรทำได้ทำก่อนถ้าทำได้อีกก็จะทำให้อีกค่าน้ำมันดีเซลก็ลดลงและล่าสุดก็เป็นในกลุ่มของเบนซินอีกส่วนก็คือการลดรายจ่ายทางด้านดอกเบี้ยก็มีการพักหนี้ให้เกิดขึ้นและเรื่องที่จะทำต่อไปก็คือเรื่องของการดูแลปัญหาหนี้ครัวเรือนซึ่งอันนี้จะเป็นการลดปัญหาเรื่องหนี้สินแต่อาจจะถือว่าเป็นระยะกลางเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยที่สูงเกินกว่ากฎหมายกำหนดจะทำให้ประชาชนนั้นต้องจ่ายดอกเบี้ยแต่ต้นไม่ได้ลดลงนายกรัฐมนตรียังกล่าวด้วยนะคะว่าเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตตนจะแถลงในวันที่ สิบ พฤศจิกายนทั้งเรื่องของหลักการที่มาที่ไปของเงินใครได้อะไรบ้างใช้ซื้อสินค้าอะไรได้บ้างส่วนเรื่องการเกษตรจำเป็นต้องให้องค์ความรู้เกี่ยวกับการทำการเกษตรเรื่องของผลผลิตต่อไร่ตรงนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องพยายามทำไปพร้อมๆกับการเปิดตลาดใหม่ๆอย่างแอฟริกากลุ่มประเทศตะวันออกกลางซึ่งเป็นการขยายโอกาสขยายรายได้เพิ่มดีมานด์เพราะฉะนั้นราคาพืชผลก็น่าจะขยับมาได้อีกด้วย ส่วนของภาคการท่องเที่ยวนะคะก็ได้มีการวางมาตรการวีซ่าฟรีให้กับชาวจีนไต้หวันอินเดียคาซัคสถานและการยกเว้นการตรวจคนเข้าเมืองภาคใต้ทำให้สัปดาห์ที่ผ่านมานักท่องเที่ยวมาเลเซียได้หลั่งไหลเข้ามาอย่างมากแล้วก็คงจะดูต่อไปว่าสามารถทำตรงไหนได้อีกอย่างเช่นรัสเซียเข้ามาอยู่ได้ฟรี สามสิบ วันแบบนี้ ส่วนตลาดทุเรียนในประเทศจีนนะคะนายกเศรษฐาระบุว่าต้องการที่จะให้คนจีนกินทุเรียนคนละประมาณ ห้า กิโลกรัมเหมือนกับคนไทยซึ่งก็จะทำให้การส่งออกเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ด เท่าจากที่ปัจจุบันมูลค่าการส่งออกอยู่ที่แสนกว่าล้านบาทนอกจากนี้ในเรื่องของรถไฟความเร็วสูงที่จะต้องทำเร็วขึ้นนั้นก็ยังคงต้องเป็นการอำนวยความสะดวกการผ่านแดนไปลาวให้ได้มีขั้นตอนลดน้อยลงแล้วก็ง่ายยิ่งขึ้น นายกรัฐมนตรียังได้พูดถึงเรื่องสมรสเท่าเทียม สัปดาห์ที่แล้วได้สั่งการว่าอีกสองสัปดาห์ต้องทำเรื่องของการสอบถามความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน แล้วนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ได้ น่าจะเป็นจดหมายฉบับแรกที่ได้ยื่นเข้าไปที่เปิดในสภาครั้งต่อไป คือต้นเดือนธันวาคม เรื่องสมรสเท่าเทียมก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งเหมือนกัน สุราชุมชนก็ต้องทำเหมือนกัน ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายเหมือนกันนะคะ ซึ่งท่านนายกท่านกล่าวเอาไว้แบบนั้น ส่วนเรื่องของกอรมนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีการพูดถึงกอรมนเรื่องการยุบหรือไม่ยุบ ซึ่งต้องบอกตรงๆ ตกใจที่บอกว่าทำไมท่านไม่ยุบ ผมไม่หาเสียงที่ไหนเอา เทปมาดูได้ ผมไม่เคยบอกต้องยุบ นโยบายแถลงก็ไม่เคยบอกเรื่องนี้ แต่ว่าทุกๆองค์กรไม่ใช่กอรมนอย่างเดียว จะเป็น บี โอ ไอ หรือว่า อี อี ซี ก็ต้องมีการพัฒนา มีการเปลี่ยนแปลงไปตามการเปลี่ยนแปลงของสังคม สมัยก่อนกอรมนก็ดูแลเรื่องของความมั่นคง เรื่องของคอมมิวนิสต์ เรื่องของการก่อการร้ายทั้งหลาย วันนี้เรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชน นี่คือส่วนหนึ่งของการจัดรายการเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
อืม